สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น เล่าให้ฟังนะฮะ <laughs> มีรายการใหม่มาอีกแล้วครับช่วงนี้ผลิตรายการใหม่ขึ้นมานะฮะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ มันก็คือไร้สาระกับครูแว่นนั่นแหละไอ้เนี่ยแหละกูคนเดิมหน้าเดิมเลยเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ทำไมหยิบตัวนี้มาอีกแล้วนะครับ เล่าให้ฟังก็จะไม่ใช่คำถามเมื่อหรอกผมอยากเล่าให้ฟังเอง ง่ายๆเลยหรือบางทีมีการสนทนากับเพื่อนๆนะเฮ้ยอันนี้ก็เคยมีคนมาถามนะก็ลองเอามาเล่าให้คนอื่นเขาฟังดู ผมเล่าเรื่องของ ซาแลนมูแล้วกันนะครับซาแลนมู9008นะครับวันนี้มี2ตัวคือซาแลนมูกับ CiVIVI Baby Banter นะครับดูจั่วหัวไว้ก่อนนะเฮ้ยน่าสนใจเว้ย ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ของซาแลนมูคุณเห็นไหมตรงนี้เป็นภาษาจีนนะครับมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือหน้าตาคล้ายๆแบบนี้เลยแต่ว่าหมุดมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับเขาจะใช้ตัวนั้นเป็นแบรนด์ของ SRM มันก็คือซาแลนมูนั่นแหละในภาคที่มันเป็น International Brand นะครับ มันเหมือนยังไงอ่ะมันเหมือนเขา คุณจำยุคโตโยต้ากับ Lexus ที่มันยังไม่แยกกันชัดเจนได้ไหมฮะ มันจะมีรถหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าตัวหนึ่ง Lexus ตัวหนึ่งโตโยต้ายุคแรกๆที่มันยังไม่แยกกันออกมาชัดเจนอ่ะ คล้ายๆกันนะมันจะมีมีดหน้าตาแบบนี้แต่มีความต่างนิดหน่อยสกรีน SRM กับสกรีนซาแลนมู ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะอธิบายประมาณนั้นอ่ะคือเหมือนเขาพยายามจะดีดบริษัทที่มัน inter brand อ่ะแต่ก็เพิ่งจะเริ่มทำอ่ะก็เลยจะต้องใช้โมเดลแบบเนี้ยแต่ว่าสกรีน2โลโก้เหมือนจะวิ่งขายอ่ะเหมือนตัวนี้ก็ขายเอเชีย SRM แม่งไปขายเยอรมันอะไรเงี้ย แต่สเปคสินค้าก็เหมือนกันเลยแทบไม่แตกต่างจบ กวนตีน <laughs> ก็จบแค่นี้ไปไงอ่ะมันมีแค่นี้ใช่ป่ะผมก็เล่าให้ฟังไงอย่างที่บอกอยากเล่าอะไรรู้ก็เล่าแล้วถ้าคุณอยากมีความสนุกตื่นเต้นนะครับวันนี้วันหวยออก คุณลาพักร้อนก็ได้นะหรือวันไหนวันหยุดง่ายๆคุณอยากแบบสนุกเหมือนอยู่ใน stadium นะ ช่วงประมาณสักบ่ายสามคุณไปได้ละเขาจะแม่ค้าตามตลาดอ่ะเขาจะเปิดเพลงเขาจะเปิดฟังไอ้ลอตเตอรี่อ่ะ โคตรมันเลยเนี่ย <laughs> ผมก็ไปประจำเลยแล้วแบบเฮ้ยไอ้บางทีเขาถูกทั้งตลาดแม่งลั่นแบบ โอ้โหอย่างกับราชมังคลาเตะบอลเนี่ยแต่วันเนี้ย เงียบ <laughs> ไปดูนะผมชอบมากเลยสนุกมากนะครับ ตัวต่อมา ตลาดสดเป็นอะไรที่ผมชอบไปมากเลยตลาดสดตลาดนัดเนี่ยสนุกโอ้ยสนุกมากนะเป็นอะไรที่ผมชอบมาก อันนี้สั่งเกินมานะครับคือจริงๆแล้วเพื่อนๆก็สั่งซื้อกันมาตั้งนานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าผมก็ไม่ได้พอเพียงเอามาขายซะทีเดียวรอบนี้ก็ อาจจะสั่งเพิ่มมาเยอะหน่อยนะฮะก็ไม่เยอะมากก็สั่งเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวขอ อนุญาตแกะกล่องก่อนนะฮะ เพราะว่ากล่องมันยังไม่ถูกแกะออกมา ก็เป็นการตรวจสอบสินค้าไปในตัวด้วยว่ากันง่ายๆนะครับจริงเขาก็ อะไรอะตรวจมาให้ตั้งแต่ที่บริษัทแล้วแหละ ผมก็มาตรวจซ้ำไงไม่มีปัญหา โฆษณาคั่นรายการ เข็มขัดโบกี้วันนะครับ นี่ ที่ร้านมีสินค้าของโบกี้วันจำหน่ายนะครับเสื้อผ้าหน้าผมกางเกงกระโปรงกระเป๋าเข็มขัด ถุงมือ นะฮะ รับเข้ามาขายนั่นแหละ <laughs> สนใจก็อุดหนุนกันได้นะครับเข็มขัดพวกนี้นะครับมีข้อดีของมันคือ มันมีบริการส่งฟรีติดตัวมาด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เส้นก็ไม่แพงนะฮะราคาก็ไม่แพงเลยถูกมากนะครับ อย่างนี้ถ้ารุ่นนี้รุ่นหัว buckle นะครับมันจะมีทั้งหมด3รุ่นนะครับ นี่คราวที่แล้วที่เป็นรุ่น2ด้านนะครับ350รุ่นหัวที่เป็นอย่างนี้ก้ามปูอย่างนี้350แล้วก็เป็นหัวโลหะอย่างนี้นะครับด้านเดียว300บาทมันมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีฟรีจัดส่งด้วยนะครับมีฟรีจัดส่งหมายถึงคุณสามารถ ซื้อตัวนี้เพิ่มไปได้ด้วยเลยไม่ต้องเสียค่าส่งอันนี้มีค่าส่งติดตัวมาแล้วนะครับปึ๊บไปได้ด้วยเลยนะครับก็ช่วยประหยัดได้เพราะปกติผมจะคิดค่าส่ง เล่มละ50บาทนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจ ไม่อยากเสียค่าส่งนะครับก็ซื้อเข็มขัดซื้อเข็มขัดเส้นหนึ่งนะครับก็มีบริการจัดส่งอันนี้ก็ปุกไปเลยนะครับ นี่แกะออกมาก็จะเป็น ถุงผ้าแบบนี้นะครับอันนี้ ยี่ห้อเดียวกับเป็นบริษัทเดียวกับ V-Knife นะครับซึ่งเป็นที่ผมบอกไงเป็นจีน International อ่ะนะนี่ ก็จะมี ซองเก็บมีดมาอย่างนี้นะครับนี่เรามีมีดมา นี่แล้วก็เป็นซองซิปมีผ้าผมมีไอเดียที่จะผลิตไอตัวนี้ออกมานะครับเพื่อนๆว่าไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับรายการเรานี่มันเป็นการสื่อสาร2ทางนะครับเดี๋ยววันดีคืนดีผมก็จะเอามาทำ YouTube Live นะฮะแล้วก็อาจจะแจ้งให้มันเป็นกิจจลักษณะหน่อยแต่เท่าที่ผมทำมาเนี่ยคือผมว่าภาพมันไม่ชัดแต่มันเป็นที่กล้องด้วยแหละนะครับแล้วก็อันนี้ก็มาเล่าให้เพื่อนฟังไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวช่วงไหนเราสะดวกไลฟ์ก็ไลฟ์อาจจะอาทิตย์ละครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆสนใจยังไงก็ลองแนะนำมาได้นะฮะเคยมีเพื่อนแนะนำมาด้วยเคยเห็นครูแว่นในหนังสือ GB เล่มที่26อะไรเงี้ย ใช่ไหม น่าจะใช่นะ <laughs> เพราะแต่ก่อนเนี่ยในหนังสือ Gun and Blade เนี่ยนะครับผมก็ซื้อโฆษณาของเขาด้วยนะครับแล้วก็ตัวหลังๆเนี่ยก็คือไม่ได้ซื้อโฆษณาไปคือเมื่อยอดขายมันตกนะครับแล้วก็การโฆษณาผ่านทางหน้านิตยสารมันไม่ตอบโจทย์ทางธุรกิจผมก็ต้องยกเลิกไปก็เท่านั้นเองเป็นช่วงหนึ่งอาจจะมี สื่อโฆษณาอยู่ในนั้นถ้าใครเคยอ่านหนังสือ Gun and Blade ก็อาจจะเจอโฆษณาในร้านของผมนะครับ นี่ที่ร้านอยู่ที่ JJ Mall นะครับเป็นห้างที่อยู่ด้านหลังตลาดจตุจักรนะถ้าใครเคยไปหรืออยากจะลองแวะเวียนมาที่ร้านว่าเฮ้ยมีตัวตนจริงเปล่าวะ ก็ลองมาดูได้นะครับไม่มีปัญหา แล้วก็ถ้าอยากเจอผมไม่กูไม่อยากเจอมึงอ่ะก็มาหลังสักบ่ายสามผมจะไปทำงานที่อื่นแล้วนะครับแต่ถ้าโอ้อยากเจออยากเจออยากคุยก็ประมาณสัก 11 โมงถึงบ่าย 2 บ่าย 3อ่ะผมก็จะอยู่ที่ร้านแจ้งมาก่อนก็ได้นะครับหรือต้องการจะเข้ามาดูสินค้าตัวไหน เช็คราคาก่อนได้เพราะถ้ามาถามที่ผมสินค้าราคาหน้าร้านจะไม่เหมือนราคาที่ผมพูดนะอย่างที่บอกผมต้อง plus ค่าเช่าเข้าไปนะครับซึ่งคนมาซื้อส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวมันมีค่าเช่าด้วยตอนนี้ผมมาทำออนไลน์ก็คือถอดต้นทุนออกมาผมก็เลยขายสินค้าได้ในราคาที่ต่ำลง โอเคไหมมันก็จะเหลือแค่กำไรเล็กๆน้อยๆอ่ะ นะครับและส่วนเพื่อนๆที่เขาเคย คู่อยากซื้อมีดไปขาย ผมบอกเลยว่าส่วนลดมันน้อยมากนะครับคือกำไรเนี่ยแทบไม่มีเลยนะ กำไรนี่แบบเฉียดเฉียดกับเอาเงินฝากแบงค์เลยอะ <laughs> ขายเอามันอย่างเดียวก็เลยแบบโหมันขนาดนั้นเลยใช่ครับขนาดนั้นเลยขนาดนั้นจริงๆนะ นี่ นะครับตัวนี้เป็นเหล็ก Nitro-V นะครับมันเทียบได้กับอะไรอ่ะ มันก็คือประมาณ 14C28 นี่แหละ ไม่ว้าวเหรอ ไม่ว้าวเหรอ มันเป็นการเทียบสเปคของโลหะนะครับก็จะประมาณตัวนั้นน่ะอันนี้เหรอถ้ามาเทียบที่เขาทำตารางเทียบไปเลยนะก็ต่ำกว่า D2 ด้วยนะในเรื่องของการรักษาคมอ่ะแต่มันก็จะเหนียวกว่าก็ประมาณ 14C28 น่ะแถวๆนั้นนะ D2 แถวๆนั้นนะ D2 จะแข็งกว่านี้ซะด้วยนะครับ แต่ไม่มีผลอะไรนะเพราะว่า เฮ้ยมีดมันสวยดีนะครับเราไม่ได้ซื้อเหล็กเราซื้อเฮ้ยในตัววีเรามีอย่างวะ นี่นะครับ มันเป็นมีดที่ออกแบบมาก็โอเคนะ โอเคแหละดีแหละนะครับเป็นจีน interbrand ใช้โรงงานแบบ CNC อลังการนะผลิตออกมาก็อย่างที่เห็นนะครับราคาไม่แพงนะก็คือถ้าเราไม่ได้ติดเรื่องงบหรืออะไรมากเฮ้ยอยากลองเล่นแบรนด์ใหม่ๆดูมีด้ามหลายสี นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ว่ามันมีสีอะไรบ้างนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาราคาถูกไหมราคาก็ไม่ถูกนะแต่ก็โอเคต่ำ 3,000 หาเล่นกันได้นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบ พวก แบรนด์เนมแบบสายนี้หรือใครมี Spyderco เบื่อแล้วว่ะซื้อตัวนี้เล่นบ้างดีกว่าเงินประมาณ 3,000 บวกลบเนี่ยเราซื้อได้อยู่แล้วก็โอเค ลองเล่น CiVIVI ดูบ้างก็ไม่แปลกนะครับแต่ถ้าต้องแบบ budget มากเกินนะครับก็คงจะต้องดีดกลับไปเล่นมีดจีนน่ะคือไม่อยากเสียตังค์เยอะก็มีดเหมือนกันโอเคนี่ก็เป็นทางออกต่ำพันนะครับแต่นี่ก็แบบเฮ้ยอยากได้จีน inter brand อยากได้อาหมวยที่มัน top หน่อยเว้ย ตัวนี้ก็ลองซื้อดูมันก็สวยดีพกเล่นอะไรเอ้ยคนก็ถามเว้ยยี่ห้ออะไรวะอะไรเงี้ยพอเพื่อนๆเริ่มเข้าเล่นในวงการมีดแล้วคนก็เริ่มสังเกตเริ่มจับสังเกตได้ เฮ้ย คนนี้เขามาประชุมงานเขาพกอะไรมาว่าอะไรเงี้ย คือคุยกันหน่อยเฮ้ยเราสายมีดเหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยก็ลองคุยกันได้นะครับ นี่ หยิบมาให้ดูนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะสั่งซื้อสินค้าก็ทักเข้ามาใน Line Official ได้นะครับในนั้นก็จะมีผมนี่แหละที่เข้าไปตอบคำถามให้นะครับแล้วก็สนใจสินค้าตัวไหนหรือลองอะไรก็ลองสั่งมาดูถ้าผมสั่งมาได้ผมก็จะสั่งมาให้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกสินค้าบางตัวมันไม่ได้ถูกนำมาโชว์ตรงนี้นะครับก็คือขายไปหมดแล้วครับนี่ก็อ่ะหยิบมาดูหน่อยแล้วกันเผื่อเพื่อนๆเขาสนใจก็มีคนสนใจมันเยอะเหมือนกันนะครับนี่ก็แนะนำให้มีด inter brand ที่ใครอยากจะได้แล้วผมว่าซื้อไปแล้วก็ มีความสุขดีคุณภาพดีงานประกอบดีแล้วก็ดูสวยหรูงามตาดีสวัสดีครับ